ระบบกรองน้ำ Hexagon Alkaline Hydrogen วิธีการติดตั้งอย่างง่ายๆด้วยตนเองและการดูแลรักษา ก่อนติดตั้งตรวจดูว่าคุณมีส่วนประกอบต่อไปนี้ครบถ้วนแล้วหรือยัง ตัวเครื่อง ไส้กรอง4ไส้กรอง ไส้กรองเซรามิก ไส้กรองอัลคาไลน์ ไส้กรอง ion exchange resin ไส้กรองหินแร่ และกล่องอุปกรณ์ติดตั้งอื่นๆ ขั้นแรกคุณต้องติดตั้งไส้กรองก่อน เริ่มด้วยการแกะฝาครอบเครื่องกรองทั้งด้านหน้าและด้านหลังออก นำไส้กรองออกจากกล่อง แล้วสวมเข้ากับแป้นยึดให้ตรงตามตำแหน่ง โดยดูจากหมายเลขของไส้กรองให้ตรงกับหมายเลขที่แป้นยึด และเพื่อให้แน่ใจว่าไส้กรองอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ให้สังเกตดูว่าส่วนที่ติดสติกเกอร์นั้นหันไปทางด้านหลังของเครื่อง เมื่อติดตั้งไส้กรองทุกไส้ที่ถูกต้องแล้ว หนีบด้วยคลิปยึดฐานไส้กรองเข้าไประหว่างฐานไส้กรองกับแป้นยึดทุกอันเพื่อให้แน่นยิ่งขึ้น พิจารณาดูว่าคุณต้องการให้เครื่องกรองนี้ติดตั้งอยู่กับก๊อกน้ำอันไหน จากนั้นดูว่าปลายของก๊อกดังกล่าวมีเกลียวอยู่ด้านในหรือด้านนอก ถ้าก๊อกน้ำของคุณมีเกลียวอยู่ด้านนอก ให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ถอดหัวก๊อกที่ปลายก๊อกน้ำของคุณออก ติดหัวก๊อกเปลี่ยนทิศทางน้ำไว้ที่ปลายก๊อกโดยการหมุนเกลียวเข้าต่อ ถ้าก้านวาล์วน้ำออกชี้ลง น้ำที่ออกมาจะเป็นน้ำก๊อกที่ไม่ผ่านการกรอง หากต้องการน้ำกรองให้หมุนก้านวาล์วไปทางขวาให้ตั้งฉาก 90 องศา ถ้าก๊อกน้ำของคุณเป็นแบบเกลียวในให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ถอดหัวก๊อกที่ปลายก๊อกออก ใส่วงแหวนยางซิลิโคนลงในวงแหวนโลหะที่เลือกขนาดที่พอเหมาะ นำวงแหวนโลหะนี้สวมไว้กับปลายก๊อกขันให้แน่นด้วยเหรียญบาท จากนั้นนำหัวก๊อกเปลี่ยนทิศทางน้ำไปติดกับปลายก๊อกอีกครั้งหนึ่ง หมุนให้แน่น วัดความยาวของสายยางให้พอดีกับระยะระหว่างก๊อกกับฐานของเครื่องกรอง แล้วตัดให้ได้ความยาวดังกล่าว สวมปลายสายยางสีขาวข้างหนึ่งเข้ากับช่องน้ำเข้าที่อยู่ข้างตัวเครื่อง ดันเข้าไปให้แน่น ตรวจดูว่าแน่นดีแล้วหรือไม่ โดยการดึงสายยางเบาๆ หากไม่หลุดก็แสดงว่าแน่นดีแล้ว หลังจากติดตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว เปิดน้ำให้ไหลผ่านระบบเป็นเวลาอย่างน้อย 20 นาที ก่อนนำน้ำมาใช้ น้ำที่ออกมาอาจขุ่นและมีสีออกเทา ทั้งนี้เพราะน้ำไปชะล้างฝุ่นผงคาร์บอนที่ติดอยู่ที่ไส้กรอง เมื่อน้ำที่ออกมาใสดีแล้วจึงสามารถนำไปใช้ดื่มหรือประกอบอาหารได้ ถ้าไม่ต้องการใช้น้ำกรองก็เพียงปิดก๊อกน้ำตามปกติ แต่จะมีน้ำหยดออกมาต่ออีก 2-3 นาที ถ้าต้องการหยุดน้ำหยดในทันที เพียงดันก้านก๊อกน้ำด้านบนกลับไปสู่ตำแหน่งเดิม การดูแลรักษาเครื่องกรองน้ำ Hexagon Alkaline Hydrogen สำหรับไส้กรองเซรามิกที่สกปรกนั้นจำเป็นต้องล้างอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งคุณสามารถตรวจดูสภาพของไส้กรองได้โดยมองผ่านช่องไซที่ตัวเครื่อง วิธีทำความสะอาดก็ง่าย เริ่มด้วยการปิดก๊อกน้ำและถอดฝาครอบตัวเครื่องทั้งด้านหน้าและด้านหลังออก ถอดไส้กรองเซรามิกออกจากแป้นยึด โดยการดึงคลิปยึดฐานไส้กรองออก และดึงไส้กรองเซรามิกขึ้นมา เปิดฝาไส้กรองเซรามิกออกโดยใช้ประแจเปิดปิดไส้กรองที่มีมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ ดึงไส้กรองเซรามิกออกมา ใช้แปรงที่มีมาแล้วเช่นกันขัดถูไส้เซรามิกอย่างเบาๆใต้น้ำก๊อกที่เปิดให้น้ำไหลอยู่ตลอดเวลา อย่าใช้ผงซักฟอกหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใดๆ เพราะจะเป็นอันตรายกับผิวไส้กรอง เมื่อไส้กรองสะอาดดีแล้วให้เติมน้ำลงในกระบอกไส้กรองสูงประมาณ1 ใน 3ของกระบอก ก่อนจะใส่ไส้กรองเซรามิกกลับลงไปในกระบอกอีกครั้งหนึ่ง ปิดฝาไส้กรอง หมุนให้แน่นด้วยประแจเปิดปิดที่มีมาให้ ดันไส้กรองกลับเข้าในแป้นยึด หนีบคลิปยึดฐานไส้กรอง เพื่อยึดไส้กรองให้แน่น ปิดฝาครอบเครื่องทั้งหน้าและหลังตามเดิม ไส้กรองทุกชนิดจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนเป็นระยะระยะเพื่อให้มั่นใจว่าคุณมีน้ำที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมไว้บริโภคอยู่เสมอ หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมกรุณาดูได้จากคู่มือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่อง Hexagon Alkaline Hydrogen ติดตั้งและดูแลรักษาอย่างง่ายดายด้วยตัวคุณเอง